สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ กาแฟมันเหลือก้นขวด คือกาแฟที่เรากินนี่แหละ กาแฟ ดำ ไม่ใช่ไม่ใช่ three in one นะจ๊ะ เป็น กาแฟที่เรากินกาแฟดำ ตอนเช้าๆตื่นมาเราก็จะกินกาแฟดำสองช้อนชาไง และนี่มันเหลือก้นขวดใช่ป่ะ เราก็เอาน้ำร้อนไปใส่ขวด แล้วก็เอามาใส่ขวด นี่เลย นี่ เอาไว้ไล่มาลงแมลงได้ ที่สำคัญเขาก็มีไนโตรจงไนโตรเจนนิดๆหน่อยๆ ทำให้ต้นไม้ต้นพืชเขียวสดงดงามนะจ๊ะ ในนี้มีอะไรบ้าง <laughs> อันนี้อันนี้หอมแบ่งของของสาวอ้อยเนี่ย น้องอ้อยอ่ะน้องอ้อยอ่ะ น้องอ้อยบุผาปลูกผักสวนครัว และอันนี้มีเมล็ดผัก เอ่อกะเพรา นี่กะเพราแดงเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ นี่ กะเพราแดง นี่กัน พอดีตัดแต่งกิ่งเข้าไปด้วย นี่นะ อันนี้เมล็ดพันธุ์อะไรโรยไว้ขึ้นมาเต็มไปหมด อ่ะแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ใส่ใส่ไป บำรุงหน่อย นี่ เรียนรู้กันไป ไม่มีอะไรที่มันแบบมีสูตรตายตัวหรอก อาศัยไหนจี เออ โอ้โหจะได้ไหลออกมาเยอะเลย เนี่ย สรรพคุณของพวกกากกาแฟที่เขาเอามา เอ่อเป็น ใช้ใน เอ่อเกษตร อินทรีย์ พวกนี้พวกกากกาแฟเห็นป่ะ ถ้าใคร ไปกินกาแฟสดก็จะมีกากกาแฟ อยากให้ทุกคนไป ขอกากกาแฟเข้ามา อันนี้ที่เราโรยไว้ยังไม่รู้ว่าเป็นมะเขืออะไรนะ คือเราชอบแบบเก็บมะเขือที่มันเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย สุกๆแล้วเราก็แกะเม็ดออกมาแล้วก็โรยๆหวานๆเลย งอกไปเยอะแยะแต่แป๊บลมเลยเปล่า ถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้วเนี่ยมันก็ ไม่ยุ่งยากนะ อันไหนที่ดูแข็งแรงก็ ถอนเอาไปปลูก แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก นี่เห็นป่ะ อืม ต้นไม้ต้นพืชเนี่ยถ้าได้ไนโตรเจนเนี่ยคือเป็นธาตุอาหารหลักของเขาละ เอ็น พี เค นะพวกไนโตรเจนโพแทสเซียมฟอสฟอรัส เรียนรู้ศึกษากันไปเรื่อยๆนะจ๊ะเหนื่อยก็พัก ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ